สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่เจหมูอยากทานน้ำพริกหมูสับขึ้นมา นางเลยเข้าครัวทำเองซะเลย น้ำพริกหมูสับหอมๆ รสชาติถึงเครื่อง บอกเลยว่าอร่อยนัวแน่นอน มีทั้งน้ำพริกและผักสดหลากหลายชนิด แม่เจเตรียมมาเยอะเลยค่ะ ไปค่ะไปดูนางทำอาหารที่ครัวกันเลย เริ่มจากนำต้นหอมผักชีมาซอย ซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆ เสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อมานำรากผักชีมาซอย ซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆ เสร็จแล้วไปโขลกเครื่องพริกกันเลยค่ะ ใส่พริกลงในครก โขลกให้พริกละเอียดดี จากนั้นนำรากผักชีลงไปโขลก โขลกไปเรื่อยๆ ให้เข้ากับพริก ใส่กระเทียมลงไป โขลกกระเทียมให้ละเอียดเข้ากับพริกเลยค่ะ จากนั้นนำหอมแดงลงไป โขลกให้เข้ากันได้เลยค่ะ พอได้ที่แล้วไปเริ่มทำน้ำพริกหมูสับกันเลยค่ะ เทน้ำมันลงในกระทะ พอน้ำมันเดือดใส่เครื่องพริกที่โขลกไว้ลงไป ผัดให้แตกตัวออกจากกัน ผัดไปเรื่อยๆ จากนั้นนำหมูสับลงไปผัดในกระทะ ขยี้ให้หมูสับแตกตัวออกจากกัน ผัดไปเรื่อยๆ ให้ส่วนผสมซึมเข้าหมูเลยค่ะ แล้วใส่น้ำล้างครกลงไป ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย น้ำปลา ผงปรุงรส พริกป่น จากนั้นผัดให้ส่วนผสมเข้ากัน ผัดไปเรื่อยๆ ให้หมูนั้นสุกดี พอได้ที่แล้ว โรยต้นหอมผักชีลงไป แล้วผัดให้เข้ากันอีกรอบ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนู น้ำพริกหมูสับ น้ำพริกหมูสับหอมๆ รสชาติถึงเครื่อง อร่อยนัวสุดๆ แถมแม่เจ๊หมูยังเตรียมผักสดๆ หลากหลายชนิดมาด้วยค่ะ จะทานคู่กับข้าวสวยหรือว่าข้าวเหนียวก็อร่อยเหมือนกัน สูตรนี้สามารถไปทำตามกันได้นะคะ รับรองว่าอร่อยติดใจกันทั้งบ้านแน่นอน ใครสนใจสินค้าเจ๊หมู ทั้งจับยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลยค่ะ เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะคะ